สบายดีจ้าพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องยามค่ำเด้อพี่น้องฝนตกจ้าลืมถ่ายเอาตอนมันแห้งพี่น้อง
ปลา ปลามันลิ้นทีนี้
ฝนเริ่มเซาเออมันหลินน้ำมันสื่น
มึงนี่มึงนี่มึงนี่
มันสื่นน้ำฝนอ่าอ่ามันบริอันมันบริยานฝนอ้าวมันสิมันมันเห็นอย่างกันเลยนะ
ปลา
ปลาทอง
ในคำ
ปลาทอง
ในคำ
เว้นจับ เอาแล้วพี่น้องเฮาก็สิมาเก็บอุ้ย น้ำน้ำถึกโทรศัพท์เนาะ ฝนเช้าแล้วเฮาก็สิมาเก็บ มันยังรินรินอยู่จักหน่อยพี่น้อง มาเก็บมะม่วงไก่ อย่าเฝ้าจิกลิ้นเด้อแน่พี่น้อง ภาพพ้นลงใหม่ ยามบักม่วงก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ยาย เดี๋ยวก็สิมาเก็บมึงอ่ะโบกเข้าให้คุณยายอยู่นั่นก็มีพี่น้องเต็มอันหาอยู่ได้จะเก็บพี่น้องไปเบิ่งกัน มันมีเฮาก่อนฝนตก มันจะเป็นยังไงเนาะ จะไหนเฮ้ย เด้เริ่มแห้งเลย
พริกไหม
มันถือพ้นอยู่บ่
พริกไหมพริกไหม
โอ้อย่ากลัวหัวก่อน ว้าวเริ่มแห้งแล้วพี่น้องแต่ว่ายังบ่โอได้พี่น้องยังบ่โอเคปานใดหักสีเหลืองงาม
พริกไหม
มันไหม้แดด เฮาพริกขางเดียวมันเจ้าพริกเจ้ามาพริกอยู่บ่
บ่
น่ะ
ลืม
มันไหม้แดดขางเดียวบ่แม่นี่มันเป็นสีนี่ น่ะแล้วพยังอยากกิน
กระแปงกระแปง
พริกมันก่อนพี่น้องพริกกล้วยแล้วจะไป เก็บปักม่วงเมื่อให้ยายพี่น้องเอ้ย อืมน้ำถือ ฝนตกใส่มัน
ผลมัน
ยายก่อนพี่น้องเอ้ย ฝนตกถือมันจีเน่า ผ้าอะไรอันนี้ก็ได้
มือเลย
มืดแล้วก็เฮ็ดอะไรแหละของมันมากครับให้บอกให้นอน ปิดแล้วแล้วขางนั่นน่ะ
เร็วแล้ว
ฝนตกห้ามมันนี่ เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ เบิดแท้ๆเที่ยวจะกินแซ่บบ่
ให้กูกินไหมครับ
ให้ผู้เฒ่ากินอัน กินข้าวแล้วเขาก็จะกินกับข้าวพี่น้องมากมากนะผู้เฒ่าก็จะกิน มันบ่ค่อยงามบ่ได้แดดบ่ค่อยมี เบิ่งสิซีมเบิ่ง หากินตัวแห้ง เอาตัวไหนดีเอาตัวนี้แล้วกัน ไปอัดไว้ พอแล้ว อืมเอาจุดคอนะ ยังบ่แห้งคักพี่น้อง อืมครับอ่ะ ตะกล้องกันเป็นไว้ไงอืม
กล้องมือว่ะ
อ่ะนั่งนั่ง เราไปหาเก็บแต่ เหี่ยวเธอเยอะ อืม เดี๋ยวก็แตกกรอบ จับดีๆนะไปหาได้ใส่ก่อน เหยียบไก่ นี่อาวุธของเฮาไปเลิกเก็บกันเลย ตะกี้นะตอนยังน้อยนะพี่น้อง แล่น ย่ามบ่ทันกันนะย่ามพ้นตกนะ แล่นจะตำกัน
บ้านข่อยฮ้องว่าหมากเขียวเด้อนี่พี่น้องนี่หมากเขียวเด้อนี่ บ้านพี่น้องฮ้องหมากอีหยังนี่
ตอนยังน้อยนะแล่นตำกันหมดแล้ว อยาก
บ้านข่อยน่ะฮ้องหมากเขียวนี่เพราะว่ามันเป็นสีเขียว
จะอ่อน
บ้านคันตาจารย์นี่ฮ้องหมากม่วง
เออของม่วง
โอ้ฮ้องบ่คือกันพี่น้องเอ้ย
เหยียบซะด้วยถอยหลังเอาเหยียบซะแค่เอาเอาเอา
บ้านข่อยฮ้องว่าหมากเขียว
รอถามผู้ใดก็คือว่าหมากเขียวเออหมากม่วงหมากม่วง
บ้านคันตาจารย์นี่ฮ้องหมากม่วงเนาะสีอันนี้ บ้านข่อยฮ้องหมากเขียวมันสีเขียว
มันน้อยมันโบกข้าวไม่หมุไม่ไม่อร่อย มันโบแซ่บคือบ้านกัน กกอยู่ในบ้าน มันหมากน้อย มันบอก มันบอกหวาน ก็เจ้าบอกว่าถ้าอยากให้มันหวานหวานกะ
ใส่น้ำตาล
น้ำตาลนี่หัวโกะ
ว่ามันเนาะ
จะได้มันก็เจ็บแล้วเนาะ ไม่ให้ผู้เฒ่ากิน เขาก็เลือกเอาเลยเนาะ น้อยเขาก็บ่เอาเขาก็หลับ เก็บ ไปเก็บอีกกกที่สองพี่น้อง เก็บมาให้ผู้เฒ่าผู้หนุ่มกินก็เจ้า อิน อีพ่อกับอีแม่เรามักกิน ยังก็ ข้าวโบกวะ พวกนี้อาจสิหวานแน่กกนี้ ได้ว่านะ แล้วว่าเมื่อไหร่ญาติเอาในปากงัว อืม ก็เป็นตาแซ่บเต็มแน่ อยู่ในผมไม่แต่หมาที่ไหน โอ้ย น้ำมันน้ำพ้นน่ะนะ มีแต่ตอนอันพวกตกอย่าตกผัดซึมเบิดแล้วเนี่ย หมากใหญ่เด้อโอ้ย โอ้ข้างในก็มันพูด แน่เป็นเปอร์เซ็นต์นะเด็ก มากกนี่นะ แล้วจะเอาไปล้างมันในงวกกินนะเดี๋ยวแต่ เดี๋ยวแต่มัน ล้างมันเปื้อนพี่น้องเขาก็เมื่อล้างอีกเท่านึงอยู่เพื่อนพี่น้องจ้ะ ล้างเพราะมันเป็นตะกิน เรื่องเด็กหน่อยเมื่อ เศร้าใส่ มากแต่พี่น้องเด็กน้อย
เขาบ่กินดอกเขาเขาลงเมืองลำเรื่อง
เดี๋ยวจะพามาแรงสิพาพี่น้องลงอ่อนไปเบิ่งลำเรื่องเด้อพี่น้องคะแนนพ้นสิบตกห้ำ เอราวัณมาเด้อพี่น้องเอ้ยพระเอก เพิ่นว่า อ่าบ่บ่บงการว่าคณะใดพี่น้อง แต่ว่าอันวงน่ะจ้างตั้งหากดนตรีกับวงน่ะจ้างตั้งหากแล้วก็อัน หมอลำน่ะ เอาแต่ละวง
รวม รวม
รวม ตัวใดห้องม่วนๆดังๆน่ะกำจ้าง จ้างเอาผู้ละคนนะวงละคนว่าซั่นจ้ะตัวใดม่วนก็จ้างเอาตัวนั้นพี่น้องอืม ไปเฮาเมื่อกันเลยเอาละจ้าพี่น้องถ้าไผ่สิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจน้องหลายคลิปต่อไปนี้เด้อพี่น้องเด้อพอก็มาคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย